สรุปแฮชแท็กนัตตี้โกงเทรดพันล้านวันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันค่ะก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Poetry of Beach ด้วยนะคะ มาเริ่มกันก่อนตอนแรกเลยนะคะ คือนัตตี้เนี่ยเป็นเน็ตไอดอลค่ะ มีผู้ติดตามอยู่จำนวนมาก แล้วก็มีคนรู้จักค่อนข้างเยอะเลยค่ะ พอหลังจากนั้นนะคะ ก็มีค่ายดังมาทาบทามให้เป็นศิลปินค่ะ และนัตตี้เนี่ยก็ได้เป็นศิลปินออกซิงเกิลได้ประมาณสองซิงเกิลนะคะ จากนั้นก็ได้แยกไปค่ะ เนื่องจากว่ามีปัญหากับทางค่ายนะคะ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของรายได้ค่ะ ถัดมานะคะนัตตี้ก็ได้ผันตัวเองมาเป็นครูสอนเต้นค่ะซึ่งในขณะที่เป็นครูสอนเต้นนะคะ ก็ได้เปลี่ยนชื่อจากนัตตี้ณัฐมนเนี่ยเป็นลีอาค่ะ พอสอนเต้นมาได้สักพักนะคะนัตตี้ก็ก้าวเข้าสู่วงการเทรดเดอร์ค่ะ ก็คือกลายเป็นโค้ชนัตตี้นั่นเอง และก็มีการเปลี่ยนชื่ออีกครั้งนะคะว่าสุชาตาค่ะ จากนั้นนะคะนัตตี้ก็ได้มีการอัปเดตว่ามีการเทรดออกมาเนี่ยวันหนึ่งกำไรเยอะมากหลักแสนถึงหลักล้านได้เลย มีคนเชื่อนะคะ แล้วก็ไปลงทุนกับนัตตี้แรกๆเนี่ยก็ได้เงินดีค่ะ แต่พอหลังๆเนี่ยพอเริ่มมีปัญหานะคะนัตตี้ก็บอกว่าโบรกเกอร์เนี่ยโกงเงินนัตตี้ทำให้นัตตี้เนี่ยไม่สามารถถอนเงินมาให้คนอื่นได้นะคะ แต่ว่าทุกคนเนี่ยอย่าเพิ่งแจ้งความเพราะว่านัตตี้เนี่ยขอเวลาในการหาเงิน ขอเวลาในการแบบว่าเอางานรีวิวหรือเอาอะไรอย่างเงี้ยคือมาชดใช้แทนเงินของคนอื่นที่ลงทุนไปนะคะ ซึ่งณปัจจุบันตอนนี้นะคะ ทางโซเชียลมีเดียของนัตตี้ก็เงียบกริบก็คือหายไปเลยค่ะ แล้วก็มีผู้เสียหายอยู่จำนวนมากเลยเอาง่ายๆนะคะ หลายคนเนี่ยบอกว่านัตตี้ไม่ได้รอให้เป็นเหมือนพิงกี้ว่าเออศาลเรียกแล้วก็ไปนัดพบแล้วก็เข้าคุกคือเหมือนแบบว่าเขาบอกว่านัตตี้เงียบกริบหายไปเลยค่ะ ทุกคนมีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างคะคอมเมนต์บอกทีค่ะ